เจ้าอย่าลืมทานยาตามที่หมอสั่งนะครับ
ขอบคุณครับหมอ ผมสิเฮ็ดตามหมอสั่ง
เชิญคนไข้คนต่อไปครับ นายอำนวย หัวคาด
สวัสดีครับหมอ
ครับผม สวัสดีครับ นายอำนวย หัวคาด นายอำนาจ หัว
เออ อันอ้ายผมครับ
เป็นอะไรมาหนอครับ ก็ได้มาหาหมอ
คันบ่ได้เป็นหยัง คือสิบ่ได้มาหาหมอดอก
ห่าขวบมึงเอ้ย เจอคนไข้กวนส้นตีน ผมหมายถึงมีอาการอะไรครับ ถึงได้มาหาหมอ
เออ ก็คือบ่ถามแนวนี้แต่ทีแรก ยามค่ำๆ ผมมักปวดหัวครับ
ถ้ามักปวดหัว แล้วเจ้าสิมาหาหมอเฮ็ดหยัง
นั่น หมอเล่นกูแล้ว ยามค่ำๆ มันมักมีอาการปวดหัวครับหมอ
เอ้า หมอหยอกเล่นซื่อๆ ข้อยขออนุญาตตรวจตาเจ้าหน่อยเด้อ
ผมนี่แหมป่วย ตาผมน่ะสบายดีอยู่
ข้อยตรวจตาเจ้านี่แหม
มันจ้าซะเหลือเกิน มันแยงเข้าไปในตา สงสัยจะเป็นหลอดซีนอน สรุปแล้วผมเป็นหยังครับหมอ
หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
สรุปแล้วผมเป็นหยังหมอ
หมอตรวจดูแล้วนะครับ เจ้าไม่ได้เป็นอิหยัง เจ้าเป็นได้แค่คนคุย
เฮ้ย
ปกติคนไข้สแต็กเหล้าไหมครับ
ปกติก็กินยามแลงๆ พุ้นล่ะครับ นึกหมอสมแข้วแล้วบ่ สิกินตอนนี้ก็ได้นะครับ ผมพร้อมเสมอ
ห่าขวบมึงเอ้ย กูถามว่ามึงสิแตกเหล้าบ่ กูจั่งสิได้วินิจฉัยโรคถืก
ธรรมดาละหมอ
กูเลยเมานำซ้ำ ห่าขวบมึงเอ้ย
ผมกลับเด้อหมอ
ครับผมครับ เดินทางปลอดภัย อย่าลืมทานยาตามที่หมอสั่งเด้อ